เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเสือโคร่งโลก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ให้ความสำคัญกับงานด้านการอนุรักษ์เสือโคร่ง ในแต่ละปี จึงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จัดงานวันเสือโคร่งโลกขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานด้านการอนุรักษ์เสือโคร่งในประเทศไทย รวมถึงรณรงค์และสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์เสือโคร่ง เพื่อหาแนวร่วมจากทุกภาคส่วน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องด้านการอนุรักษ์เสือโคร่ง สิบ หน่วยงานประกอบด้วย องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น ดี พี องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ไอ ยู ซี เอ็น สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทย องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล สำนักงานประเทศไทย ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand สมาคมสัตว์วิทยาแห่งลอนดอน ซี เอส แอล ประเทศไทย องค์การเพนทาร่าประเทศไทย มูลนิธิสืบนาคเสถียร และองค์กรทัฟฟิก กำหนดจัดงานวันเสือโคร่งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิดมองสถานการณ์เสือโคร่งปัจจุบันสู่อนาคต หรือ Thailand Tiger Forever Moving Forward to the Future แต่เนื่องจากขณะนี้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดงานเพื่อให้ประชาชน หรือผู้ที่สนใจมาร่วมงานได้โดยตรง จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนการจัดงานแบบวิถีใหม่ New Normal ด้วยการจัดงานในรูปแบบสื่อออนไลน์ ที่ประชาชนสามารถเข้าร่วมงานได้ง่าย ผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน เสมือนการเข้าชมนิทรรศการจริง โดยกิจกรรมจะประกอบด้วยนิทรรศการออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลไทเกอร์เดย์ ทู เทาซันด์ ทเวนตี้วัน ดอท คอม และการเสวนาออนไลน์แบบถ่ายทอดสด โดยนิทรรศการออนไลน์จะประกอบด้วยบูธกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหน่วยงานร่วมจัดจำนวน ยี่สิบ บูธ นำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์เสือโคร่งแบบผสมผสานทั้งวีดิทัศน์ ภาพเคลื่อนไหว ภาพนิ่ง เนื้อหาพร้อมภาพประกอบ อีบุ๊ก เป็นต้น ภายใต้แนวคิดมองสถานการณ์เสือโคร่งปัจจุบันสู่อนาคตหรือ Thailand Tiger Forever Moving Forward to the Future จะมีการนำเสนอสถานการณ์เสือโคร่งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตลอดจนผลการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์เสือโคร่งของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจะเริ่มเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น และสามารถรับชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบ วัน สำหรับกิจกรรมเสวนาออนไลน์จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการเสวนาจำนวน สอง หัวข้อได้แก่ หัวข้อที่ หนึ่ง เสวนา Tiger Talk ถ่ายทอดสดเวลา สิบจุดสามศูนย์ น ผู้เสวนาประกอบด้วย หนึ่ง นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์บริพัตร สิริอรุณรัตน์ นักวิจัยคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สอง นางสาวเนตรนภา งามเนตร สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี สาม นางสาวช่อปากา วิจิตรตระกูลชัย สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ สี่ นายกิตฤทธิ์บุตรพรหม หรือบิ๊กเอ็ม ดารานักแสดง ดำเนินรายการโดย ดอกเตอร์พรกมล จรบุรม สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทย หัวข้อที่สอง เสวนามองสถานการณ์เสือโคร่ง ปัจจุบันสู่อนาคต Thailand Tiger Forever Moving Forward to the Future ถ่ายทอดสดเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ผู้เสวนาประกอบด้วย หนึ่ง นายสมปองทองศรีเข้ม ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า สอง นายศศินเฉลิมลาภ ประธานกรรมการมูลนิธิสืบนาคเสถียร สาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประทีปด้วงแค หัวหน้าภาควิชาชีววิทยาป่าไม้ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สี่ นายวัชรบูล ลีสุวรรณ ดารา นักแสดง นักอนุรักษ์ ดำเนินรายการโดย ดอกเตอร์เพชร มโนปวิทย์ ที่ปรึกษาด้านเทคนิค สมาคมสัตววิทยาแห่งลอนดอน ซี เอส แอล ประเทศไทย โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลไทเกอร์เดย์ ทู เทาซันด์ ทเวนตี้วัน ดอท คอม และ Facebook Fanpage กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทั้งนี้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานร่วมจัดงานในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและพลังจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอนุรักษ์ธรรมชาติ ตลอดจนประชาชนคนไทยทุกคน ในการร่วมอนุรักษ์เสือโคร่งและรับรู้ว่า ประเทศไทยจะมีเสือโคร่งคงอยู่ตลอดไป Thailand Tiger Forever